เมื่อเช้าบินไปร่วมงานณเดชน์
ใช่เนี่ย ยังเหนื่อยอยู่เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศภายในงานเห็นว่าบวช108
ก็
109
ท่านดูสงบมากอะค่ะ
บรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างคะพี่เจนนี่
แฟนคลับเยอะค่ะ แล้วก็พระท่านเองดูสงบ แล้วก็จริงๆ จริงๆ คือมันเป็นงานที่ดูศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เมื่อเช้าคือจะมีประมาณ 800 กว่าองค์อะค่ะที่บวชวันนี้
มีโอกาสได้ใส่บาตรพระใหม่บ้างไหมคะ
มีโอกาสได้ใส่บาตรค่ะ
เรียกว่าเสร็จจากงานปุ๊บก็บินกลับมานี่เลย
ใช่ค่ะพี่เฉียดฉิวมากจริงๆ คือบินแล้วทีนี้ก็วิ่ง 4 คูณ 100 เลยค่ะ วิ่งจากข้างถนนเลยค่ะเมื่อกี้นี้
มีพี่น้องคนในบันเทิงไปร่วมงานเยอะไหมคะพี่เจนนี่
อะไรนะคะ
พี่น้องในวงการบันเทิงอะค่ะไปร่วมเยอะ
คนบันเทิงไปร่วมงานเยอะไหม
ก็มีค่ะ คนเยอะมาก อือฮึแฟนคลับเยอะมาก
เห็นว่าล่าสุดว่าแบบปีใหม่นี้เราจะแบบไปบวชข้ามปี
ใช่ค่ะ
เป็นบวชยังไงคะพี่เจนนี่ค่ะ
ก็ถือศีล 8 ค่ะ
ถ่ายร่วมทัวร์เลยเหรอ
ตอนนี้คนเดียวอยู่ค่ะ
เราตั้งแผนว่าจะไปบวชที่ไหนคะ
ขอไม่บอกแล้วกันนะคะ
คือเราบวชแค่ข้ามลอนดอนตอนนั้นแล้วจะบวชต่ออ๋อบวช4
ประมาณ 4 วันน่ะค่ะ
วันเลยซึ่งนี่กลัวไหมคะการถือศีลแปดหรือว่าเราเคย
ไม่กลัวเพราะเคยบวชมาแล้วค่ะ
อันนี้ตั้งใจจะไปบวชต่างจังหวัดไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่างจังหวัดค่ะ
บวชครั้งนี้ตั้งเป้าขอพรหรืออะไรเพื่อ
ไม่ค่ะ ก็คือไปถือศีล
เหมือนแบบปีใหม่ก็อยากจะให้จิตใจสงบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ด้วยอะค่ะ
เจนนี่ค่ะขอถามเรื่องรูปนี้เลยละกันนะคะ หลายคนแบบไปคอมเมนต์บอกว่าเหมือนเป็นโรงแรมที่ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลายคนก็เข้าใจผิดว่าคุณเจนนี่ก็ไปพอเพราะเป็นบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เจนนี่ก็บอกอยู่ว่าเขียนว่าอะไรอะ Holiday Mood and Tone
อืม
แปลว่าอะไรอะคะ เจนนี่ไม่ได้บอกว่า my house or my place อือฮึ
แต่คนเข้าใจผิดอย่างนี้แล้วพี่เจนนี่ว่าไงบ้าง
หลายคนมาถกเถียงกันของเราในไอจีเรา
ก็ไม่ต้องเถียงกันนะคะ แค่รูปรูปเดียว ไม่ได้ทำร้ายใครนะคะรูปนั้นค่ะ
มีแผนจะไปพักที่นี่หรือเปล่าคะถึงลง
ยังค่ะ Holiday Mood and Tone Mood and Tone นี่หมายความว่าสื่อว่า Mood and Tone ค่ะ
ก็คือเราแบบอยากจะตกแต่งบ้านในแบบ
จริงๆเป็นคนชอบแต่งบ้านอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ว่าโทน mood and tone นี้เราชอบเลยใช่ไหมบรรยากาศอารมณ์ในบ้าน
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้บ้านเป็นไงคะ
ดีค่ะ
มีคนคอมเมนต์ด้านลบเยอะไหมคะพี่
อืไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะคะ
มีพอคนมามองอย่างนี้เราพี่เจนนี่แบบมีได้บอกตอบกลับไปบ้างไหมคะ
เจนนี่ปล่อยอยู่แล้วอะค่ะ
เรื่องแบบนี้เราก็ไม่ได้แคร์หรือไม่ได้สนใจ
ไม่ใช่ไม่แคร์ไม่สนใจเจนนี่ปล่อยค่ะ
หลาย ๆ ครั้งที่เราลงไอจีแล้วมีคนเข้ามาจับผิดพี่เจนนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ให้เจนนี่รู้สึกไงดีอะคะ เจนนี่ควรจะรู้สึกยังไงคะ อืม เจนนี่ว่าอันนี้ถามกลับดีกว่าค่ะ